สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี เค เอส Music นะครับ วันนี้จะพามาชมเครื่องเสียงอยู่งานงานแต่งนะครับ ฝั่งเจ้าสาว
ครับผม
ครับ สวัสดีจานกิ่งด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ๋อวันนี้ตู้เบสใช้กี่ใบครับทั้งหมดนี่
เป็นสี่ใบครับเพราะว่ายังไม่ทำเสร็จเลยอีกแปดใบครับผม
อ๋อสี่ใบ
เป็นโดของ บี ที บี ที นะครับพันสองร้อยวัตต์นะครับส่วนกลางเป็น
อ๋อบีที
คันนี้นะครับ
คันนี้
รุ่นชนะเลิศนะครับผม
คันนี้ชนะเลิศ
สามร้อยวัตต์
หกใบ
แหลมก็เป็นตรงเป็ดธรรมดาแหละครับ
นะครับแหลม
บ้านๆครับ ว่า
บ้านอ๋อแต่เสียง
เพิ่งออกงานครับ
เสียงระดับเสียงระดับใน
เสียระดับ
เครื่องเสียงระดับแสนนะครับ
เยอะระดับเซน
เป็นชุด สี่คูณหกนะครับ
ครับทัดก็จะหักด้วยนะครับเมื่อคืน
อ๋อ นี่ครับ เบสแรงจนทัดทัดงอนะครับนี่
ทัดงอ มาดู
เสียงจานทำไม ตู้มันไม่เหมือนกันครับนี่
อ๋อเพราะว่าช่างเขาทำคนละสำนักครับ
อ๋อ อ๋อช่าง ที่ไหนครับทำครับนี่
อ๋อชาวบ้านครับ
อ๋อทำเอง
อืม
ทำเอง
ทำเอง
โอ้ทำเองมาตรฐานครับสั่งได้ครับนี่ ตู้ อ๋อ นี่ครับ ทำเองทั้งหมดนะครับนี่ ช่างกิ่งจานกิ่ง
ยังไม่พร้อมเลยครับเพราะว่าปิดโควิดเยอะครับ
ยังไม่พอ ครับเดี๋ยวเราไปดูชุดเครื่องปรุงกันครับ อันนี้สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับท่านผู้ชมเยอะ
ส่วนชุดปรุงนะครับ
มีอะไรบ้างครับเนี่ยเริ่มจาก
อันนี้มันเป็นแม่ลอยครับนานแล้วครับของคันนี้ครับ
โอ้ไม่รอ อันนี้ครับรุ่นแรกครับเนี่ย
คันนี้ ครับ รุ่นแรกเลยนะครับส่วนตัวนี้เป็นมาร์นี่นะครับ
มาตอนนี้มานี่
processor
สองหกศูนย์ อันนี้ใช้ด้วยไหมครับนี่คอร์สกับ
อันนี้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 ใช้อันนี้ไม่ได้ใช้
อี คิว อ๋อไม่ใช้
ส่วน ขับนะครับเช่นเดียวนะครับขับงานนี้นะครับ
โอ้แค่เดียวสี่ channel
สี่ channel ครับอันนี้ channel ละสามสาม
อ๋อตัวนี้เสียงกลาง
กลางครับกลาง
กลางสองช่อง
กลางแรงกลางแรงนี่เป็นซับบูเฟอร์
อ๋อ sub bass ช่อง sub bass อ๋อครับอันนี้แล้วครับอันนี้
ซับเบส อันนี้ไม่ได้ใช้เอามาสำรองเฉยๆ
อ๋อ ส่วน mix ครับ mix เป็น
สาวเบสนะครับ นานแล้วครับรุ่นแรกครับ
sub bass อ๋อ sub bass เบรกแต่เสียง
ครับผม
อ๋อเป็นระบบสองทางครับ
สองทางสองทางครับ
มี หม้อดึงไฟด้วยนะครับ
มีครับ
หม้อไฟ
<laughs>
กี่แอมป์ครับอาจารย์
อันนี้นะนี่หกสิบสี่สิบเอ็มเนี่ย
สี่สิบอ๋อสี่สิบดีกรี
ดีดี
อ๋อเดี๋ยว
ดูสายสัญญาณรู้แล้วครับ
ครับนี่ครับ
บ้านๆครับ
ระบบระบบไร้ไร้สาย
ไร้สายบลูทูธครับดิจิตอล
เดี๋ยวให้อาจารย์กิ่งทดสอบเพลงครับเอาเพลงแบบ ที่มีลิขสิทธิ์ด้วย
เพลงอะไรวะ
แสดงสดอะไรก็ได้ อืม อาจารย์กิ่ง ช่างต้องถอนก่อนนะครับ นะครับ
เส้นเดียวนะครับใช้เส้นเดียวนะครับ
อ๋อเส้นเดียวนะครับ
บุญคุณแม่พ่อ ควรย่อยกใส่หัว อย่าเจ้าจงอย่าคิดสัว ด่าพ่อ ตีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คนป้อนเขาพระคุณหลายแท้ ยามที่เพิ่นเฒ่าแก่ ให้เจ้าดูแล แทนคุณ เนื้ออุ่นแม่อยากแต่เจ้าลงผิดให้คนบงการชีวิตแล้วบ่คิดพ่อบาปบุญ ดวงใจเจ้าหลงเชื่อคำเมียผัวแล้วเจ้าก็มาทำสัวต่อผู้ที่มีพระคุณ เฮ็ดให้แม่ให้ น้ำตาไหลปุนปุน ระวังไว้เด้อคุณ บาปกรรม มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่เมื่อสัมไม่ลาทรมานอีนี้ ปากสัมผู้เข้มนอ ห้องให้ไผซอย กะบ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้า คิดเบิ่ง
สองนาทีนี่ก็ได้ อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ นาทีนาทีป่ะ ฮะ เร่ เป็นไงครับเสียงโอ้โห
อ่า <laughs> พอได้ไหมครับ <laughs> กิตาร์แรป
จะเฮบอ่ะ ครับจารย์กิ่ง
ก็บ้านๆนะครับยังไม่เต็มระบบเท่าไหร่
ฝาก การติดต่อช่องทางการติดต่อด้วย
ช่องช่องทาง Facebook นะครับกิ่งออดิโอนะครับผม
Facebook ครับนี่ครับข้างบนนี่นะครับ
ข้างบนนี้นะครับผม
กิ่งกิ่งออดิโอเบอร์โทรไหมครับมีเบอร์โทรไหม
ครับผม มีนะครับอยู่หน้าหน้าหน้า Facebook เลยครับผมหน้าโปรไฟล์ครับ
ครับ Facebook โอเค
ติดต่อได้ครับผม
ติดต่อช่างกิ่งครับอาจารย์กิ่ง
ครับคุณอาจารย์จงเลยนะครับ
โอเค
<laughs> จับปากกาเซ็นมาเยี่ยมเองเลยนะครับผม
ครับนี่ครับกับอาจารย์กิ่งก็รู้จักกันนะครับเป็น
ครับ
ก็อาจจะ อาจจะผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวฝากติดตามทาง
ครับผม เพราะว่ามันยังไม่เต็มระบบสักเท่าไหร่ครับ
ครับนี่ก็อนาคตก็ได้ข่าวว่าจะอัพเป็นแปดใบนะครับทั้งหมด
สิบสอง
เออ เออสิบสองสิบสองคูณสิบสองอาจารย์
ครับ
เออ จุดอันนี้ก็ มาแค่ไม่ไม่ถึงครึ่งนะครับเออ
ถึงครึ่ง มันยังไม่พร้อมอะไรเลยว่ามันหยุดงานยาวก็เลยไม่รู้อะไรต่ออะไรหายไปไหนหมด
ช่วงนี้ ครับ สถานการณ์โควิดด้วยนะครับช่วงนี้
<laughs>
<laughs> มีทุกเจ้านะครับช่วงนี้สถานการณ์ ก็
นานๆมีงานทีนะครับ
เนี่ย <laughs> นี่ครับอาจารย์กิ่ง
ครับผม
มือโปรนะครับมือโปรเนี่ย
นี่มือโปร เพิ่งหัดเล่น <laughs> บ้านตาพรามครับอยู่บ้านตาพรามครับงานแต่งครับ
บ้านบ้านอะไรครับอาจารย์นี่ บ้านตะพรามอำเภอสังขะเนาะ
อำเภอสังขะครับ
โอเคนี่ครับมีมีงานก็ติดต่อ
อย่าลืมครับอย่าลืมครับ
กิ่งอาจารย์กิ่งออดิโอ
ครับกิ่งออดิโอครับชื่อเฟซครับผม
นี่ โอเค
เบอร์โทรก็อยู่หน้าโปรไฟล์ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับนี่ก็กำลัง
ครับ
กำลังจะเริ่มทำนะครับก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วย
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีเอฟ
ขอบคุณครับ
ซี ครับ
ขอบขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับอาจารย์จงนะครับประกาศเซ็นนะครับผมวันนี้
<laughs>
มารีวิวให้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับมากลิงเวกนะครับ